ชีวิตที่ไม่เสียชาติเกิด ท่านพุทธทาสภิกขุ ความหมายของชีวิตโวหาร การบรรยายชุดนี้เรียกว่าชีวิตโวหาร ฟังดูมันก็แปลก ฟังแต่ชื่อมันก็แปลก แต่มันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ และเพราะไม่อยากรู้เรื่องนี้จึงทำให้คนเป็นจำนวนมาก ตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่าตายด้าน หรือถอยหลัง หรือล้มละลายไปเลยก็มี ชีวิตโวหาร โวหาระ เรียกว่าโวหาร ชีวิตะ ก็คือชีวิต โวหาระแห่งชีวิตเป็นสิ่งที่เราต้องรู้จัก เป็นความจริงของธรรมชาติอันลึกซึ้ง ลึกลับ แต่ก็ไม่ลับจนเกินกว่าที่มนุษย์จะรู้ไม่ได้ ดังนั้นจึงได้มีผู้รู้จักแล้วศึกษาค้นคว้าประพฤติปฏิบัติกัน จนถึงที่เรียกว่ามากที่สุด ดีที่สุด สูงที่สุดเท่าที่จะพึงกระทำได้ สำหรับพวกเราเท่านั้นแหละ มันยังเป็นของใหม่แปลกอยู่ จึงขอร้องให้ตั้งใจฟัง แม้ว่าจะฟังอย่างซ้ำกันบ้างก็ไม่เป็นไร เป็นเรื่องที่ฟังทีเดียวไม่เข้าใจ ไม่แจ่มแจ้ง สำคัญอยู่ที่คำว่าโวหาระ หรือโวหาร สันนิษฐานเอาเอง ว่าโวหาระนี้ก็มาจากคำว่าโว แล้วก็อา แล้วก็หาระ คือนำมาประชุมรวมลงไป ในฐานะเป็นผลได้อันใหญ่หลวง เราพูดกันในภาษาไทย ว่าโวหารหรือโวหาระนี้ เราหมายถึงคำพูดกันโดยเสียมาก รู้จักแต่โวหารเกี่ยวกับเรื่องการพูด เราจึงพูดว่าคนนั้นมีโวหารดี คนนี้มีโวหารดี เอาชนะกันได้ด้วยโวหาร ใครมีโวหารแก่กล้า อีกฝ่ายหนึ่งก็พ่ายแพ้ไป นี่มันเป็นเรื่องคำพูด และพูดกันแต่ในระดับธรรมดาสามัญ แต่ขอให้สังเกตดูให้ดีว่า แม้จะพูดกันในโวหารธรรมดาสามัญ มันก็มีความหมายอย่างเดียวกันกับที่จะพูดจากันในชั้นลึกหรือชั้นสูง คือว่าถ้าใครมีโวหารดี พูดจามีโวหารสูง คนนั้นก็ได้เปรียบ คนนั้นก็ได้ประโยชน์ ในที่สุดเขาก็ได้รับประโยชน์มากเกินค่า จากการที่เขามีโวหารดีนั่นเอง ขอให้สนใจกันในข้อนี้ว่าใครมีโวหารดี ก็สามารถจะเอาเปรียบผู้อื่นได้ ทำประโยชน์ให้เกิดแก่ฝ่ายตนได้ จะมากหรือน้อยนั้น มันก็แล้วแต่ที่จะทำได้ แต่คำคำนี้มันมีความหมายว่า ได้ลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งลงไป เพื่อประโยชน์ที่จะได้ผลมากถึงที่สุด เราเรียกว่าโวหาร คำว่าโวหารนั้นโดยใจความก็คือลงทุนไป เพื่อจะได้ประโยชน์อันสูงสุด อย่างคำพูดที่ใช้กันอยู่ในเวลานี้ว่า investment ซึ่งกำลังรู้จักกันมากขึ้น และจะใช้กันมากขึ้น ใช้วิธีการที่เรียกว่า investment กันมากขึ้น ใจความของเรื่องก็มีนิดเดียวว่า จะลงทุนไปเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด กิริยาอันนี้ตรงกับความหมายว่า โวหาระหรือโวหาร เราลงทุนไปเพื่อได้ผลประโยชน์ตอบแทนมาอย่างสูงสุด คำคำนี้มีความหมายอย่างนี้ ทีนี้มันลึกไปกว่านั้น ก็คือว่าตามหลักของธรรมะนั้น ถือว่าชีวิตนี้มันเป็น investment อยู่ในตัวมันเองโดยธรรมชาติ เมื่อกล่าวโดยธรรมชาติแล้ว ชีวิตนี้เป็นโวหาระ และมีโวหารอยู่ในตัวมันเอง คือชีวิตนี้มีการลงทุนเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ยิ่งขึ้นไป ยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งชีวิต จุดสูงสุดของชีวิตคือการได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ท่านก็ดูเอาเองว่า ชีวิตจะไปถึงที่สุดกันทางไหนอย่างไร มันก็จะต้องมีว่าจะต้องแบ่งออกเป็นสองซีก คือซีกร่างกายชีวิตทางฝ่ายกาย มันจะไปสูงสุดที่ไหนอย่างไร ชีวิตทางฝ่ายจิต มันจะไปสูงสุดที่ไหนอย่างไร ฉะนั้นชีวิตมันจะมีการดิ้นรนอยู่เป็นปกติวิสัย เพื่อให้มันไปถึงจุดสูงสุด มันก็เหมือนกับมีการลงทุนอยู่ในตัวชีวิตนั้น ฉะนั้นอยากจะพูดสำหรับคนสมัยนี้ฟังว่า ชีวิตนี้มันเป็น investment อยู่ในตัวมันเอง ถ้าเจ้าของไม่โง่ ก็คงใช้ให้เป็นประโยชน์ หรือได้รับประโยชน์ได้รับกำไรเต็มที่ ตามที่ธรรมชาติเขากำหนดให้ พวกเราที่นี่เคยวางไว้เป็นหลักว่า การเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ นี่เป็นหลักกลางๆช่วยเอาไปคิดดู มนุษย์ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ ถ้าไม่อย่างนั้น ขออภัยที่ต้องพูดว่ามันไม่ใช่มนุษย์ มันไม่ใช่มนุษย์ถ้าไม่ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ มันก็เป็นเพียงคนหรือสัตว์ธรรมดาสามัญ สิ่งที่ดีที่สุดนั้นจะต้องได้มาด้วยสติปัญญา โดยสัญชาตญาณแท้ๆ ชีวิตนี้มันดิ้นรนที่จะเอาที่ดีที่สุด เอามากที่สุด เอาสูงที่สุด ซึ่งมันมาแต่ความเห็นแก่ตัว ชีวิตนี้มันมีความเห็นแก่ตัว เพราะมีความยึดมั่นถือมั่นว่าตัว ว่าของตัวอยู่เป็นพื้นเพ ที่เราเห็นว่าเป็นโดยสัญชาตญาณนั่นแหละ คือธรรมชาติแห่งชีวิต ที่มันจะต้องเห็นแก่ตัว แล้วมันจะเอาเพื่อตัว เพื่อเป็นของตัวให้มากที่สุด มองในแง่หนึ่งมันก็เป็นสัญชาตญาณ ที่สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย รู้จักที่จะเอามาเพื่อประโยชน์แก่ตัวให้มาก แต่นั้นมันเป็นสัญชาตญาณ ถ้าควบคุมไว้ไม่ได้ มันก็เตลิดไป เป็นการกระทำที่ผิดพลาด คือกลายเป็นกิเลสแล้วทำให้เดือดร้อน ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถ้าควบคุมสัญชาตญาณแห่งการเอาให้ดีที่สุดนี้ไว้ไม่ได้ มันจะกลายเป็นเอาเลวที่สุดไป ทีนี้เราเป็นคนยุคนี้โดยเฉพาะ ซึ่งไม่ทำอะไรไปตามสัญชาตญาณล้วนๆ แต่ก็จะทำตามความรู้สติปัญญาที่มนุษย์ได้ค้นคว้าขึ้นมาเป็นสติปัญญา เราก็อาจทำให้ถูกต้องได้ ให้ไม่ผิดเลย หรือให้ผิดแต่น้อย ฉะนั้นเราต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะต้องได้รับ แต่ว่าด้วยสติปัญญารู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักความถูกต้อง ถ้าทำไปโดยสัญชาตญาณเหมือนสัตว์เดรัจฉาน มันก็ไม่ต้องดูว่าถูกหรือผิด มันก็เอาแต่จะให้ได้ มันก็กลายเป็นผิด จะกลายเป็นได้สิ่งที่เลวที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้ คือมันเห็นแก่ตัว แล้วทำอะไรไปตามที่ความเห็นแก่ตัวมันบังคับให้ทำ นั่นแหละเป็นต้นเหตุที่มนุษย์เอาเปรียบกัน เบียดเบียนกัน ทำลายล้างกัน ต่างคนต่างจะเอาให้ได้มากที่สุด เพราะความเห็นแก่ตัว คนเดียวทำไม่ได้ มันก็รวมหัว รวมกันเป็นพวก คนในโลกนี้ก็เกิดการแบ่งเป็นพวกพวก รวมหัวกันเพื่อจะเอาประโยชน์ตามที่พวกตัวต้องการ พวกหนึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจก็หลงเศรษฐกิจ บูชาเศรษฐกิจ เอาเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือ แสวงหาประโยชน์แก่ตัว พวกหนึ่งเป็นสัตว์การเมือง มุ่งเอาการเมืองเป็นเครื่องมือ แสวงหาประโยชน์แก่ตัว พวกหนึ่งเป็นสัตว์สังคม ใช้จิตวิทยาหาประโยชน์ใส่ตัว ล้วนแต่ไม่อาศัยธรรมะ และไม่ถือเอาธรรมะเป็นหลัก สัตว์พวกนี้ก็ไม่ใช่มนุษย์แหละ เพราะว่าเห็นแก่แต่ประโยชน์ แล้วคอยจ้องหาโอกาสอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อจะได้ทำประโยชน์ ก็เกิดเป็นประเภทประเภทขึ้นมา สัตว์เศรษฐกิจก็เอาเศรษฐกิจเป็นเครื่องมือ สัตว์การเมืองก็เอาการเมืองเป็นเครื่องมือ สัตว์สังคมก็เอาเรื่องที่เกี่ยวกับสังคมเป็นเครื่องมือ ล้วนแต่เพื่อกอบโกยหาประโยชน์ของตน คนเหล่านี้ก็คิดว่านั่นแหละ คือประโยชน์สูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้รับแล้ว มันก็ผิดโดยประการทั้งปวง มันก็กลายเป็นสิ่งที่เลวหรือต่ำที่สุด ที่มนุษย์ไม่ควรจะไปเอาเข้าเลย ขอให้เรามองเห็นข้อเท็จจริงเหล่านี้ก่อน มันเป็นข้อเท็จจริงที่เราอาจจะมองเห็นได้ โดยไม่ต้องเชื่ออาตมา หรือไม่ต้องเชื่อใครที่จะเป็นผู้พูด เป็นข้อเท็จจริงที่ทุกคนอาจจะมองเห็นได้ด้วยตน ในข้อที่ว่า ถ้าเป็นมนุษย์ต้องได้รับประโยชน์อันสูงสุด ที่มนุษย์ควรจะได้รับ ทีนี้ก็มาดูตรงที่กล่าวมาแล้ว ว่าประโยชน์สูงสุดนี้มันก็ต้องการโดยสัญชาตญาณก็ได้ แต่ต้องควบคุมโดยสติปัญญา ด้วยการศึกษา ด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีจึงจะปลอดภัย ฉะนั้นเราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมในข้อนี้ เพื่อจะควบคุมสัญชาตญาณของการที่เห็นแต่จะได้นั้นไว้ให้ดี ไว้ให้ถูกต้อง อย่าให้มันเป็นไปในทางที่ว่า เห็นแต่จะได้โดยส่วนเดียว ทีนี้เรื่องสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้นี้ก็ต้องแยกกัน ส่วนที่เป็นเปลือกก็หมายถึงร่างกายวัตถุ ส่วนที่เป็นเนื้อในก็หมายถึงจิตวิญญาณ จะดีที่สุดในส่วนเปลือกก็ถูกแล้ว แต่ให้มันดีจริงๆก็แล้วกัน จะดีที่สุดในส่วนจิตวิญญาณนั่นแหละ มันสำคัญ และต้องให้ดีจริงๆด้วย ธรรมะ คำบรรยายของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุ สาธุ